สวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับของ นัท ฟอลส์ไนน์ ครับผมนะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ดูคลิปเป็นอย่างดีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็แน่นอนว่านำวิชานะครับต่างๆ หรือว่าฟุตบอลต่างๆ มาดูมาให้วิเคราะห์กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะครับช่องนี้ของทาง นัท ฟอลส์ไนน์ ไว้ด้วยครับเวลาที่มาเจอกันครั้งหน้านะครับจะได้ไม่พลาดนะครับทุกบทวิเคราะห์เลย กดติดกระดิ่งกันไปด้วยนะครับนะอ่ะขออนุญาตแล้วกันนะครับพาพี่ๆทุกคนนะครับไปดูในเกมฟุตบอลนะครับผมนะวันนี้มีพรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์หนึ่งเกมครับในช่วงเวลาตีสองครึ่งครับแล้วก็จะเอาทางด้านของ ยู ซี แอล มาฝ่ายหนึ่งคู่ด้วย นะครับสำหรับทางด้านของกลางสัปดาห์วันนี้ครับก็คือนะครับผมแอสตัน วิลล่าจะเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลในช่วงเวลาตีสองครึ่งครับเกมนี้น่าสนใจมากๆเลยแล้วกันสำหรับความพร้อมก่อนเลยครับแอสตัน วิลล่าในตอนนี้ฟอร์มมาเล่นถือว่าดีมากๆครับในรอบห้าเกมหลังของพวกเขาเนี่ยชนะไปสองเสมอสองมีหลุดแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะแต่ว่าผลงานครับที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมเลยคือการเล่นในวิลล่าปาร์คนะครับไม่แพ้ใครมาเกือบสิบเกมแล้วละครับถือว่าตอนนี้เหนียวแน่นสุดๆกันไปเลยสำหรับทางด้านของแอสตัน วิลล่าในมือของอูไนเอเมรี่ในเรื่องความพร้อมครับตัวผู้เล่นก็จะขาดในตำแหน่งพวกกองหลังครับไม่ว่าจะเป็นเปาตอเลสครับเอลิคอนซ่าแมตติแคชครับนอกนั้นก็อยู่กันครบครับไม่ว่าจะเป็นตัวเกมรุกต่างๆครับอย่างจอห์นแม็กกินนะครับอย่างทางด้านของพวกเลออนไบลี่มอร์แกนโรเจอร์แล้วก็ตัวที่ย้ายมาใหม่นะครับอย่างทางมาโกเซนซิโอและมาคัสแรชฟอร์ดเองครับพร้อมลงสนามในวันนี้นะครับ ส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลแน่นอนว่าครับความพร้อมและฟอร์มมาเล่นช่วงหลังดูจะแผ่วๆลงไปครับโดยเกมล่าสุดถึงแม้ว่าจะเอาชนะวูฟแฮมตันมาได้นะครับแบบหืดจับนะสองประตูต่อหนึ่งก็ตามครับแต่ฟอร์มมาเล่นในช่วงครึ่งหลังต้องบอกว่าดูไม่ดีเลยครับมาโดนวูฟกดดันช่วงท้ายเกมด้วยแล้วทำให้ตอนนี้ครับห้าเกมหลังสุดของลิเวอร์พูลก็แบ่งเป็นชนะไปสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งเกมครับยังคงมีลุ้นนะครับถ้าวันนี้ชนะได้ก็จะทำแต้มห่างอาร์เซนอลนะครับเป็นสิบคะแนนเลยนะฮะความพร้อมวันนี้ขาดเพียงทางด้านของโคดี้กักโปและทางด้านของโจโกเมสเท่านั้นเองครับนอกนั้นก็อยู่กันครบครับขึ้นอยู่ความฟิตแล้วฮะสำหรับวันนี้ก็จะได้ทางด้านของตัวผู้เล่นนะครับเกมรับอย่างเวอร์จิลฟานไดนะครับผมอีบูโกนาเต้เทรนต์พวกนี้นะครับกองกลางแม็กลิสเตอร์กราฟนะครับแล้วก็โซบอสไลน์นะครับ กองหน้าก็แน่นอนว่าสามประสานนะครับดาวินนูนเยสลุยดิอาสและโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับก็เกมนี้ผมดูแล้วนะครับทางวิลล่าในบ้านเนี่ยเอาชนะได้ยากจริงๆครับถึงแม้ว่าอย่างน้อยๆผมคิดว่าวันนี้วิลล่านะครับในบ้านน่าจะทำได้ที่สุดคือไม่แพ้ด้วยนะครับผมนะบอกได้เลยว่าวันนี้ลิเวอร์พูลน่าจะเหนื่อยด้วยดูจากฟอร์มที่เจอทั้งเอเวอร์ตันและเจอกับวูฟล่าสุดมาครับตอนนี้นะครับเชียร์แทบจะยากมากๆครับก็อย่างน้อยๆผมคิดว่าน่าจะยันเสมอไว้ได้แล้วกันสำหรับลิเวอร์พูลในวันนี้นะครับส่วนการเสมอนั้นสกอร์จะออกมาแบบไหนผมคิดว่าน่าจะออกมาด้วยความแบบจืดๆชืดๆกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคาดว่าน่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนอีกหนึ่งเกมนะครับขอพาไปดูนะครับในฟุตบอลยุโรปกันเลยครับกับ ยู ซี แอล ค่ำคืนวันนี้ที่เป็นเกมใหญ่ของคืนนี้เลยครับระหว่างทางด้านของราชันชุดขาวเรอัล มาดริดครับที่จะเจอทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ <coughs> สำหรับทางด้านของมาดริดในตอนนี้ครับผลงานของพวกเขาครับถือว่าช่วงหลังก็มีสะดุดให้เห็นบ้างครับแต่ยังทำผลงานได้ดีครับโดยแบ่งเป็นห้าครั้งหลังสุดของเขานั้นชนะสองเสมอสองและไม่หลุดแพ้หนึ่งเกมในการเจอกับเอสปันยอลครับผลงานในสเปนยังมีสะดุดให้เห็นนะครับแต่ในรายการนี้เกมที่แล้วเอาชนะนะครับผมทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ครับเยอะเลยทีเดียวครับสามประตูต่อสองครับทำให้วันนี้ครับมีสกอร์ตุนอยู่ในมือหนึ่งลูกเพียงยันเสมอก็สามารถเข้ารอบต่อไปได้แล้วนะครับส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผลงานที่ผ่านมา นะครับห้าเกมหลังแบ่งเป็นชนะไปสามแพ้สองเกมครับในรายการนี้ครับล่าสุดนะครับก็แพ้มาดริดมานี่แหละนะแต่ว่าเกมล่าสุดเปิดเอติฮัดนะครับจัดหนักนิวคาสเซิลไปถึง สี่ศูนย์ นะครับแต่ยังถือได้ว่าค่อนข้างที่จะดูแล้วฟอร์มยังไม่สม่ำเสมอแล้วกันตัวผู้เล่นครับวันนี้ทางด้านเรอัลมาดริดครับข่าวดีจะได้ดาวิดอาราบาและก็ทางด้านของอันโตนิโอลูดิเกอร์กลับมานะครับก็เรียกว่ามีทางเลือกในเกมรับมากยิ่งขึ้นแล้วกันส่วนทางของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้จะไม่มีทางด้านของนาธานอาเก้เหมือนเดิมครับรวมถึงมาเนลคันยี่ด้วยนะครับแล้วก็ต้องมาเช็คฟิตลูเบนดิอาสด้วยนะนักเตะคนอื่นๆยังคงอยู่กันครบนะครับผมนะในเกมรุกโอมามามูชนะครับผมเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วก็ทางด้านของฟิลโฟเดนเดบรอยด้วยนะครับดูจากเกมแล้วครับแน่นอนว่าวันนี้ครับเรอัลมาดริดนะครับมีความได้เปรียบเป็นอย่างมากเลยเรื่องของสกอร์นะครับถึงแม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะยันเสมอก็สามารถเข้ารอบต่อไปได้นะยิ่งเปิดทางให้แมนซิตี้นั้นบุกเข้าใส่ครับแต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วผมกลับรู้สึกว่ามาดริดในบ้านยังคงมีดีมีพิษสงอย่างต่อเนื่องเลยครับว่าวันนี้น่าจะย้ำแค้นด้วยการเปิดบ้านเอาชนะไปครับสกอร์ที่ผมคาดไว้นะครับผมวันนี้เรอัลมาดริดนะครับเอาชนะซิตี้ไปได้ครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับขอบคุณพี่ทุกคนด้วยนะครับที่มาฟังบทความฟุตบอลของนัทฟอลส์ไนน์วันนี้ครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กันด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันไปด้วยครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้นั้นนะครับหรือวันพรุ่งนี้นั้นจะเป็นยังไงครับนะแล้วมาเจอกันทุกวันเลยนะครับนัทฟอลส์ไนน์ต้องขอตัวลาทุกคนแล้วครับสวัสดีครับ